เรื่องของโควิด สิบเก้า ค่ะ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องการลักลอบเข้ามาของแรงงานต่างด้าว
ใช่
ใช่ไหมคะว่าจะกลายเป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด ปรากฏเมื่อวานนี้เพจ Facebook ของหมอแล็บแพนด้าเขาออกมาแฉว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าไทย โดยใช้พานั่งรถยนต์เข้ามาค่ะ รถยนต์ส่วนตัวเป็นบริการของเจ๊เพชรปอยเปตเก็บตังค์ด้วยค่าใช้จ่ายคนนึงเนี่ยประมาณสัก สี่พัน จะแบ่งเป็นค่าจองรถ ห้าร้อย ส่วนที่เหลืออีก สามพันห้าร้อย เนี่ยไปจ่ายตอนปลายทาง แล้วมีคลิปด้วยนะคะ บรรยากาศระหว่างที่นั่งรถมาเป็นยังไง บอกรับประกันความปลอดภัย มีรถมีหลายรอบให้บริการจองวันเวลาได้ ทีนี้พอเนี่ยค่ะเขาก็เลยเอามาโพสต์แบบนี้เลย หมอแล็บแพนด้าบอกแบบนี้แหละ แล้วลอกสองเดี๋ยวมันจะมาได้พอลองทักแชทเข้าไปก็มาบอกว่าให้ส่งทั้งรูปพาสปอร์ตส่งรูปเข้ามาตรวจสอบว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะไป แล้วก็เรียกเก็บ สามพันห้าร้อย เนี่ยค่ะ พอถามไปถามมาสักพักเริ่มสงสัย เอ๊ะเอามาจากไหน แล้วก็ปิด เฟซบุ๊ก หายไป
จะเข้าจะออกบอกเจ๊เพชร
อืม
รวดเร็วทันใจปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถือเป็นประเด็นใหญ่นะครับวันก่อนนี้ที่สบคแถลงเนี่ยเข้ามา สามพัน กว่าคนนะลักลอบเข้ามา
ค่ะ
แล้วอยู่ในเมืองหลวงอยู่ในกรุงอยู่ตามอำเภอเมืองต่างๆมันจะเป็นการแพร่ระบาดโควิด
ใช่
สิบเก้า หรือไม่ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยดูที่แม่สอดเลยชายแดนไทยเมียนมาตลอดสองอำเภอพบพระกับอำเภอแม่สอดครับเจ้าหน้าที่สกัดแรงงานอย่างเมื่อวานสกัดได้สิบเก้าคนมาพร้อมสัมภาระ
ค่ะ
เนี่ยฮะลักลอบเข้ามาไม่ได้ตรวจไม่ได้ state quarantine เลยนี่นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกนะฮะแถวด่านความมั่นคงบ้านหินฝนบนถนนสายแม่สอดอันนี้เจอเพียบเลยฮะหลากหลายชาติมีทั้งชาติจีนนี่เมียนมานี่แล้วเนี่ยเป็นกลุ่มเยอะขนาดนี้
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นจุดใหญ่ที่อาจจะทำให้เกิดการระบาดระลอกสองในประเทศไทยได้
ค่ะ
ฝากไปตรวจเรื่องเจนั่นหน่อยนะฮะ
อืม
อันนั้นน่ากลัวเลย